ในหัวข้อนี้นะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการดูรายงานเวลาเข้าออกของพนักงานนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการเปิดโปรแกรม แซด เค Time ห้าจุดศูนย์ หรือ Time Attendance สองพันแปด นะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่รายงานครับ ในส่วนของรายงานนี้นะครับ เราสามารถดูรายงานได้ทั้งแผนก หรือสามารถดูตัวรายงานนะครับ เฉพาะบุคคลนั้นก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการดูรายงานทั้งแผนกนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ให้เรามากำหนดค่าดังนี้นะครับ แผนกครับ ให้เราเลือกเป็น North นะครับ บริษัทของเรานะครับ คือ North ครับ ซึ่งจะประกอบด้วยแผนก Support แล้วก็บัญชีนะครับ ส่วนการกำหนดของช่วงเวลานะครับ การกำหนดช่วงเวลานะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ทางเราจะเรียกดูรายงานนะครับ ว่าจะดูรายงานในช่วงไหน จากวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างช่วงเวลานะครับ จากวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถึงวันที่สิบห้าเดือนสอง สองพันสิบเอ็ด นะครับ เมื่อเรากำหนดค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคำนวณครับ ระบบก็จะทำการคำนวณนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบได้ทำการคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ให้ผู้ใช้นะครับ ดูข้อมูลที่โปรแกรมที่แสดงขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้ามีการกำหนดกะการทำงานที่ถูกต้องนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงวันที่ทำงานขึ้นมา ตามที่เราได้เลือกไว้ด้านบนนะครับ ส่วนที่เราเลือกไว้ด้านบนนะครับ จะเป็นวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถึงวันที่สิบห้าเดือนสอง สองพันสิบเอ็ด นะครับ หรือเราจะดูจากวันที่ของพนักงานแต่ละคนนะครับ ที่ได้มีการลงเวลาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะครับ ของพนักงานคนนี้นะครับ ถ้าไม่มีวันที่ขึ้นตามที่เราเลือกด้านบนนะครับ ให้กลับไปดูการกำหนดกะทำงานนะครับ ให้กับพนักงาน ซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับ ว่าเราได้เลือกช่วงเวลาที่ทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับ ในการเช็คข้อที่สามนะครับ ให้เราดูที่ช่องเช็คอินนะครับ คือช่องนี้นะครับ ช่องเช็คอินนะครับ คือเวลาเข้างานนะครับ และเช็คเอาท์นะครับ คือเวลาออกงานนะครับ ถ้าพนักงานมาทำการบันทึกเวลาเข้าออกตามช่วงเวลาที่กำหนดอย่างถูกต้องแล้วนะครับ เวลาก็จะขึ้นที่ช่องเข้าและออกนะครับ ดังตัวอย่างรายงานที่เราได้แสดงออกมานะครับ ถ้าเวลาไม่ขึ้นที่ช่องเข้าออกนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้จากบันทึกเวลาทั้งหมดนะครับ ของพนักงานคนนั้น หรือเรียกว่าการตรวจสอบล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตรวจสอบ log นะครับ แท็บ Check in out log exception นะครับ แล้วก็สามารถดูการบันทึกเข้าออกของพนักงานแต่ละคนได้อย่างละเอียดนะครับ หรือถ้าช่วงเวลานะครับไม่ขึ้นที่ช่อง Check in out นะครับ อาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดหลักๆ ได้ สอง แบบนะครับ คือ หนึ่ง ไม่มีเวลาทำงานนะครับในวันนั้นจริงๆ สอง นะครับ เวลาที่พนักงานบันทึกเข้าหรือออกนะครับ เกินช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ในขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ ส่วนช่องอื่นๆที่จำเป็นต่อการตรวจสอบนั้นก็คือช่อง late นะครับ คือช่องการมาทำงานสายนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่อง Early นะครับ คือเวลาที่กลับก่อนนะครับ ก็จะมีช่อง late กับ Early นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีช่อง โอ ที Time ด้วยนะครับ กรณีที่ต้องการตรวจสอบบันทึกเวลาทั้งหมด ให้ผู้ใช้นะครับเลือกไปที่แท็บ Check In Out นะครับ ซึ่งก็เป็นแท็บแรกเลยนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงเวลาทั้งหมดที่พนักงานคนนั้นได้ทำการบันทึกนะครับ เมื่อเราดูหรือได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการส่งออกข้อมูลนะครับ เราสามารถส่งออกไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ โดยการกดปุ่มส่งออกข้อมูลนะครับ แล้วก็กดส่งออกข้อมูลนะครับ ก็จะมีคอลัมน์นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเลือกเอาคอลัมน์ไหนส่งออกนะครับ เมื่อมีการเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดตกลงนะครับ ให้ทำการเลือกที่ที่จะบันทึกนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไปนะครับ จากนั้นทำการกดเซฟครับ ระบบก็จะทำการแจ้งขึ้นมานะครับว่า data have been successful นะครับ คือทำการส่งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดโอเคไปครับ การดูรายงานเวลาเข้าออกของพนักงานนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายท่านนะครับ แล้วก็เราก็หวังอีกว่าวิดีโอชุดนี้นะครับ ท่านจะสามารถทำตามได้ด้วยตนเองของท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ